Just believe วันพรุ่งนี้เธอจะพบเรื่องดี Just believe วันพรุ่งนี้ปัญหาอะไรที่ผ่านเข้ามา ไม่มีเรื่องแน่ Baby smile แล้วเธอจะมีความสุขที่สุด จะยิ้มไม่หุบ in love ไม่หยุด
ใจ อยากเอาของมาให้เธออยากมาเสนอหัวใจให้เธอนี้ ประกอบด้วยรักที่กลั่นมันแล้วเป็นของ ไม่
เอฟ สี่
เฟ็ดเฟ่ อย่างกะบอยแบนด์
พวกเราเฟ็ดเฟ่บอยแบนด์พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ย เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เวิร์กเหี้ย
ยากว่ะ
ไม่ถนัดว่ะ ไม่ถนัดเลย
พวกมึงไม่เชื่อกูไง
มันไม่ได้ไง มันไม่ได้
กูให้มึงคิดค่าเต้นกันแล้วสองเพลงแรกเป็นไงดังไหมไม่ดัง
มันไม่ได้
ยอดวิวก็ไม่ได้งานโชว์ก็ไม่มีตกต่ำเพราะใครก็เพราะค่าเต้นพวกมึงไงเต้นก็ไม่พร้อมกัน
มึงดูที่เหี้ยเต้นมาจนไอ้เหี้ยสีตกเหลืองหมดเลยไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
ยังไม่เรายังไม่ดังเลย
มึงโทษกูเหรอฮะฮะมึงโทษกูเหรอฮะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไง
ไม่เพราะมึงเพราะมึงคนเดียวเจ๊เฮ้ยมึงทำไมไม่เอาดิ มึงจะทำไมล่ะ จะทำไมล่ะเพราะมึงไงมึงมึงจะ
มองด้วย
กีตาร์
ใครวะ
เธอคือความฝัน ในใจฉัน คือความฝัน ที่แสน ไกล เอื้อมคว้า ดาว บนฟ้า ไกล ฉันมั่นใจ สักวัน จะลองไขว่ คว้า หา คำตอบ ฝันคงจริงสักครั้ง จะมีความรักให้เธออยาก หาใคร มาเปรียบเหมือน
เฮ้ย สุดยอดว่ะ
อยากร้อง
เพราะว่ะเชี่ยไม่โคตรเพราะอ่ะไอ้วาว มึงเล่นกีตาร์ได้เพราะมากเลยว่ะ แบบหลงเลยอ่ะ
ก็เล่นได้นะเว้ย
เฮ้ยมีใครเล่นดนตรีได้อีกป่าวะ
กูพอได้กูพอได้
ฮะ
เฮ้ยเว้ยกีตงกีตาร์พอได้
ถ้ามีใครตีกลองอีกคนได้นะเจ๋งเลยอ่ะ
นี่เฮ้ย
ฮะ
ใช่มันตีตอนมัธยมไง
มึงตีกลองได้เหรอ
หนึ่งมหาบุตรเลย
ไอ้ฮอ
แม่กูเคยส่งเรียนคีย์บอร์ด
ฮะคีย์บอร์ดอะนะ
ส่งเรียนคีย์บอร์ด
เฮ้ย
ไอ้ต้ามันก็ร้องเพลงได้เว้ย
กีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ดเฮ้ย ไหนๆเว้ย
อ่ะ
ชีวิต Fedfeboyband อะแม่งก็มาถึงทางตันแล้วถึงจุดตกต่ำแล้ว กูว่านะเว้ย พวกเราอะ เลิกชีวิตบอยแบนด์เว้ย
ทิ้งไม่เอาแล้ว
และนี่เว้ย
นี่เว้ย
เรามาเดินทางชีวิตสายดนตรีกันดีกว่า
อ่า
เรามาเล่นดนตรีกันดีกว่าเปลี่ยนจาก Fedfeboyband เป็นเฟสเฟ่ร็อกเว้ยพวกเรา
มา
เฟสเฟ่ร็อก เฮ้
เฮ้ย
ไม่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 ใส่แล้วเว้ยเทปขาวอ่ะ
Hello there, the angel from my nightmare, the shadow in the background of the morgue, the unsuspecting victim of darkness in the valley. We can live like Jack and Sally if we want, where you can always find me. And we'll love Halloween or Christmas, and in the night we'll wish this never ends. We'll wish this never ends.
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย ต้า เราจะไปเล่นกันที่ไหนวะ
เนี่ยเราซ้อมมาเนี่ยซ้อมไป
ซ้อมไปทำไมวะ
ไม่มีที่เล่นก็เปล่า
เฮ้ย นี่ไง
ไหน
นี่ไงที่นี่ไง
ไหน
เนี่ยงาน Melody of Life เนี่ยครั้งที่เจ็ด เนี่ย YAMAHA Fino Present Melody of Life ครั้งที่เจ็ด ถ้าคุณมีวงอย่ารอช้าสมัครเลย Small State Music Contest by YAMAHA ที่หนึ่งได้รถมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้โห
ฟีโน่ YAMAHA Fino มีที่เล่นแล้วเว้ย เฮ้ย มันมีที่เล่นมีเป้าหมายแล้วเว้ย
อ่า
เรามาตั้งใจซ้อมให้หนักขึ้นมา
ได้
เอาเว้ย
เป็นงานเป็นการ ไม่ได้มาเล่นไก่กา
เฟสเฟ่ล็อก
Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. Oh, don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. I miss you. Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. I miss you. Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. I miss you. Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. Oh, don't waste your time on me, you're already the voice inside my head.
ครับผม ใช่ และอยากจะบอกว่าเราจะมียาวจนถึงสามทุ่มเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งจะมาช้อปปิ้งณที่แห่งนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าแต่ละวงที่เรา
มีเวทีขึ้นโชว์
เป็นวงที่มากด้วยความ
ผมเห็นเวทีพี่มีที่ว่าง
ทุกวงเลยทีเดียวครับเราจะมีด้วยกันสามเวทีนะครับเดี๋ยวเราบอกกันก่อนเวที
ผมขึ้นโชว์ได้ไหมครับ
เป็นเวที
ขึ้นเวทีนี่ไม่ได้นะแต่ขึ้นนี่เชิญ มีความตั้งใจดีนะครับ
ช้อปปิ้งกันไปตอนนี้ให้พี่
ให้โอกาสก็ได้ลองดูสักครั้งหนึ่งนะ
เนี่ยสันดานเป็นคนชอบคนนักนะครับเพราะฉะนั้น
Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. Oh, don't waste your time on me.
ได้ยินเสียงแล้ว ตอนนี้เฟ็ดเฟ่พร้อมแล้ว ขอเสียงดังๆให้กับเฟ็ดเฟ่โชว์ค่ะ